หก หมายเลขที่ห้ามใช้ใน MotoGP นักแข่งคนอื่นจะไม่สามารถใช้หมายเลขนี้ได้อีกตลอดกาลเพื่อเป็นเกียรติให้กับนักแข่งในตำนานที่เคยใช้หมายเลขนี้ อันดับที่ หก เควิน ชวานส์นักแข่งสัญชาติอเมริกาแชมป์โลก ห้าร้อย ซีซี ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เขาคนนี้คือผู้ให้กำเนิดฉายาคนบ้าขี่ซูเลยก็ว่าได้ อันดับที่ ห้า หมายเลข ห้าสิบแปด มาโก ซิโมชินีนักแข่งสัญชาติอิตาเลียน มิตรสหายคนสนิทของลอสซี่ และเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กเขาก็เคยหัดขี่รถบนถนนเส้นเดียวกับที่ลอสซี่เคยใช้ฝึกซ้อมตอนเด็กที่ประเทศอิตาลี เขาเป็นอดีตแชมป์โลกคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ในปี สองพันแปด ก่อนจะขึ้นสังเวียน MotoGP ในปี สองพันสิบ และเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าในปี สองพันสิบเอ็ด ที่สนามเซปังประเทศมาเลเซีย อันดับที่ สี่ หมายเลข หกสิบห้า ลอริส กาปิโลซี่ นักแข่งสัญชาติอิตาเลียน แชมป์โลก สาม สมัย แม้เขาคนนี้จะไม่ได้เสียชีวิต แต่ดอน่าประกาศไว้ในปี สองพันสิบเอ็ด ว่าจะไม่ให้ใครใช้หมายเลข หกสิบห้า อีก เพื่อเป็นเกียรติแก่การอำลาวงการของเขา ปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยให้กับดอน่าสปอร์ต อันดับที่ สาม ไดจิโร่ คาโตะ นักแข่งสัญชาติญี่ปุ่น แชมป์โลก สองร้อยห้าสิบ ซีซี ในปี สองพันหนึ่ง เลขนี้ถูก retire เป็นเพราะหลังจากการประสบอุบัติเหตุที่รุนแรงที่เกิดขึ้นที่สนามซูซูกะเซอร์กิตทำให้โลก MotoGP ต้องสูญเสียนักแข่งดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลไปอีกหนึ่งคน อันดับที่ สอง หมายเลข หกสิบเก้า นิกกี้ เฮเดน นักแข่งสัญชาติอเมริกา แชมป์โลก MotoGP ปี สองพันหก ที่ต้อง retire หมายเลขนี้เพื่อเป็นเกียรติให้กับนิกกี้ เฮเดน เจ้าของฉายา The Kentucky Kid ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศอิตาลี นับว่าเขาเป็นคนสนิทกับลอสซี่เลยก็ว่าได้เพราะลอสซี่จะใส่หมวกหมายเลข สี่หกเก้า เพื่อไว้อาลัยให้กับนิกกี้ เฮเดนหลังการเสียชีวิต อันดับที่ หนึ่ง หมายเลข สี่สิบหก เชื่อว่าใครที่ชอบ MotoGP คงไม่มีใครไม่รู้จักวาเลนติโน ลอสซี่ นักแข่งสัญชาติอิตาเลียน เจ้าของแชมป์โลก เก้า สมัยคว้าชัย หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง และขึ้นโพเดียม สองร้อยสามสิบห้า ครั้งในทุกคลาสเขาเป็นนักแข่งที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ MotoGP หมายเลข สี่สิบหก ถูก retire ในปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากเขาอำลาวงการอย่างยิ่งใหญ่จาก MotoGP และเพื่อนๆคิดว่าจะมีหมายเลขไหนอีกบ้างครับที่จะห้ามใช้ต่อในอนาคต